ช่วงเวลาหนึ่งที่ผมอยู่ด้วยความยากลำบากเกือบ สิบห้า ปีเต็มเลย ที่ไปสมัครงานก็ไม่ได้ ไปทำงานขายก็ไม่ได้ ได้บ้างไม่ได้บ้าง ตอนที่ผมจบมาใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่เกิดต้มยำกุ้งพอดี เราก็อยู่ด้วยความยากลำบากมา แต่สุดท้ายเนี่ยชีวิตมันไม่ได้เลวร้ายทั้งหมดอะ
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจด้วยปรัชญาของชายเดินดินที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มและแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไง แล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้
เราต้องหาความฝันของเราให้เจอ แล้วก็ทำตามความฝันของเราให้ได้ แม้ว่าจะมีอุปสรรคต่างๆก็ตามที่จะทำให้เราไปไม่ถึง เราก็ต้องไปให้ถึงตรงนั้นนะครับ
เข้ารายการนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ทางช่องทางต่างๆ ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ฝั่งของ TikTok นะครับ วันนี้มาพบกันใน Off the Record วิสิกบรรพตแบบด่วนๆนะครับ ทันทีที่มันมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับนักลงทุนที่มีผลกระทบจริงๆเนี่ยก็มาตามในช่องนี้ได้นะครับ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจและการลงทุนเนาะ เมื่อกี้เราอัปเดตทองคำกันแบบสดๆเลยนะครับ ก็บวกอยู่ดีๆก็ลบแล้วก็กลับมาบวกอีก โอ้โห สวิงแบบสุดสวิงลิงโก้เลยนะครับ แต่ข่าวที่ด่วนมากๆนะครับ ในช่วงประมาณสักครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยไม่เกินเนี่ยนะครับ ก็เป็นกรณีที่อยู่ๆทางฝั่งของอเมริกาก็ออกมาประกาศนะครับว่าจะมีการเบรกการออกวีซ่านะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวดูบนหน้าจอตรงนี้นะครับ เบรกการออกวีซ่านะครับ เจ็ดสิบห้า ประเทศ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของการไม่ให้เข้าเมืองนะครับ แต่มันจริงๆมันคือการส่งสัญญาณว่าจะมีการเปลี่ยนทิศทางของนโยบายครั้งใหญ่ของเขาอะนะ ถามว่ามันเป็นเพราะอะไร คือในช่วงวันสองวันนี้เราจะเห็นว่าทางฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาพยายามที่จะส่งสัญญาณ นะ แล้วก็บอกกับทั่วโลกเลยนะครับ บอกว่า ตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้มีการประกาศระงับ ระงับนะ ระงับการดำเนินการออกวีซ่าผู้อพยพ ไอ้ตัวที่เป็น immigrant visa ครับ ต่อพลเมืองจาก เจ็ดสิบห้า ประเทศทั่วโลกและแบบไม่มีกำหนดเลยนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้เป็นต้นไปสัปดาห์หน้า นะ ก็จะระงับเรื่องของการพิจารณากันไปก่อนนะ แล้วจะตรวจเข้มแบบเข้มๆสุดๆเลย ซึ่งมีผลกระทบ เจ็ดสิบห้า ประเทศเนี่ย มันมีหลายประเทศที่เจอผลกระทบเนาะ ไล่มาตั้งแต่รัสเซีย อิหร่าน อัฟกานิสถาน ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับ สงครามทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ โซมาเลีย เนี่ย มีอิรักนะ มีอียิปต์ ไนจีเรีย แต่ไทย ติดโผเข้ามาด้วยนะครับ นะ แล้วก็มีบราซิล มีเยเมน แล้วก็รวมไปถึงทวีปแอฟริกาเนี่ยโดนกันหลายประเทศ ลาตินอเมริกาก็โดนเหมือนกัน แคริบเบียนก็โดนเยอะมากนะครับ คงไล่กันไม่หมดนะ เจ็ดสิบห้า ประเทศ แต่ที่ไฮไลท์คือประเทศไทยโดนครับ คือทำไม ทำไมถึงโดนด้วย อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะตอบคำถามนะครับ เมื่อกี้เขาไปดูข้อมูลมาแล้ว คำถามคือว่าอันนี้มันเป็นแค่การตรวจเข้มแค่ชั่วคราวหรือเปล่า นะ หรือจริงๆแล้วเนี่ยมันคือกำลังเปลี่ยนแนวความคิดของทางฝั่งของอเมริกานะครับ ต่อโลกทั้งใบเลยว่านโยบายต่างประเทศจะไม่มีวันเหมือนเดิมละ ซึ่งจริงมันก็ มันก็ส่งสัญญาณมาอย่างนั้นมาโดยตลอด ใช่ไหมครับ ว่าเนี่ยพร้อมจะลุยอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ใครจะเข้าประเทศเขาเนี่ย ก็ยาก นอกนั้น อ๋อ นอกจาก นอกจากไปซื้อนั่นน่ะ ไอ้ ไอ้บัตร Golden Golden Card อะไรของเขาอะ ถ้าต้องจ่ายตังค์อะ ถึงจะไม่ได้อยู่ เอ่อ ที่อเมริกา ถึงจะเข้าที่อเมริกาได้นะครับ ใช่ไหมฮะ อ่า แต่ทีนี้หัวใจสำคัญของเรื่องนี้เนี่ย มันคือเรื่องของ Public Charge นะครับ อ่า ตอนนี้เขามองว่าตอนนี้สิ่งที่ต้องดูคือเรื่องของการตรวจสอบ อ่า ซึ่งไอ้ตัวมาตรการตรงนี้มันอยู่ภายใต้กฎหมายคนเข้าเมืองของอเมริกา ถามว่าคืออะไรนะครับ มันก็คือถ้าสมมุติว่าทางฝั่งของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเห็นว่า ใครก็ตามที่มีแนวโน้มว่าจะเข้ามาแล้วพึ่งสวัสดิการของรัฐ ก็คือของสหรัฐอเมริกาเนี่ย เท่ากับว่าคนคนนั้นจะอาจจะไม่มีสิทธิ์ในการเข้าอเมริกา นี่เขาทบทวนใหม่ แต่ผมยังไม่แน่ชัดว่าเขาจะเอาเกณฑ์อะไรมาวัดขนาดนั้น มันมีหลายเกณฑ์เหมือนกันนะครับ คือเขาจะประเมินว่าเราต้องไปพึ่งสวัสดิการรัฐของเขาไหม หรือเราจะไปช่วยประเทศเขา ถ้าเราไปช่วยประเทศเขา เขาอาจจะโอเคนะ แต่ถ้าสมมุติเราจะไปเอาอะไรจากบางอย่างจากเขาไปพึ่งพิงสวัสดิการ ซึ่งตอนนี้ก็เขาก็ตึงๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพดานหนี้สาธารณะก็สูง หนี้รัฐบาลก็สูงมากๆนะ ไอ้ตัวดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายต่อปีก็เป็นล้านล้านเหรียญนะ มันเยอะมากๆ ฉันบอกว่าถ้ายังต้องไปพึ่งเขาอีกเนี่ย เขาอาจจะไม่ให้เข้าเลย เขาอาจจะแบนไม่ให้เข้าเลยนะครับ ซึ่งจริงๆกฎหมายตรงนี้เนี่ย มัน มันมีมานานแล้วแหละนะ หลายสิบปีแล้ว แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้ใช้จริงจังขนาดนั้น มันขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแต่ละรัฐบาลนะ ว่าพอรัฐบาลชุดใหม่มามันก็อาจจะมีผลนะ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปในยุคนี้ตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาปลายปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยครับ คือกระทรวงการต่างประเทศของทางฝั่งอเมริกาเนี่ยก็มีการส่งหนังสือลับถึงสถานทูต แล้วก็ถึงสถานกงสุลทั่วโลกเลยนะครับ ที่เขาบอกว่าไง เขาบอกว่าเขาจะมีการใช้ตัวเกณฑ์ที่เรียกว่า public charge ไอ้เกณฑ์ตัวเนี้ย และทำแบบเข้มงวดที่สุด ใช้คำว่าเข้มงวดที่สุดเลยนะครับ และสามารถที่จะปฏิเสธวีซ่าได้ทันที ถ้าหากว่าเห็นว่ามีความเสี่ยงในอนาคต คือความเสี่ยงในปัจจุบันเนี่ย มันก็คือเรื่องหนึ่ง แต่พอถ้ามองแล้วมันมีความเสี่ยงในอนาคต ก็คือจะปฏิเสธวีซ่าไม่ให้วีซ่าแล้วนะฮะ ซึ่งไอ้ความเสี่ยงในอนาคตเนี่ย มันก็มีหลายเกณฑ์นะครับ ที่เขามาพิจารณาเนาะ ทั้งเรื่องของสุขภาพ เรื่องของอายุ ความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษ สถานะทางการเงินนะครับ แล้วก็ประวัติในการรับเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐ อันนี้ก็มีส่วนเหมือนกัน แล้วก็ความเสี่ยงที่ต้องรักษาพยาบาลแบบระยะยาว เพราะถ้ามีความเสี่ยงเหล่านี้เนี่ย เท่ากับว่าต้องไปพึ่งระบบสาธารณสุขของทางฝั่งอเมริกา ถ้าเป็นแบบนั้นเขาก็จะไม่ให้เข้าประเทศเป็นต้นนะครับ นะ หรือถ้าไปเคยคอยแบบ เอ่อ รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลในประเทศนั้นๆมา แล้วก็รับมาโดยตลอดเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงที่เขามองว่าในอนาคตอาจจะต้องไปพึ่งพาสวัสดิการจากทางรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาอีกหรือเปล่า เขาก็จะไม่ให้เข้านะ อันนี้คือในยุคนี้แล้วนะครับ มันถึงขั้นในตัวรายงานไอ้ตัวที่บอกว่าเป็นจดหมายลับสุดยอดเนี่ย เขาบอกว่า เออ ลับสุดยอดแล้วทำไมมันถึงเผยแพร่ออกมา อันนี้งงเหมือนกันนะ แต่เขาบอกลับสุดยอดนะครับ เขาบอกว่าคนที่สมัครวีซ่าถ้าอายุเยอะมาก น้ำหนักเกิน น้ำหนักเกินเนี่ยก็ ก็นับด้วยนะ หรือว่าเคยพึ่งสวัสดิการของภาครัฐมาก่อน สุขภาพไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ถูกปฏิเสธวีซ่าได้เลย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำผิดกฎหมายใดๆนะครับ ก็คือถูกปฏิเสธได้เลยนะครับ ถามว่า เอ้ย แล้วทำไมถึงต้องเบรกการออกวีซ่า ทั้งแบบรวดเดียว เจ็ดสิบห้า ประเทศเลยนะครับ ทีนี้คำตอบอย่างเป็นทางการที่ผมไปอ่านมาเนี่ย เขาบอกว่า จริงๆอยากจะให้เวลารัฐบาลเนี่ยได้มีการทบทวนไอ้ตัวระบบคัดกรองใหม่ทั้งหมด เอาใหม่ทั้งหมดเลยว่าจะเอายังไง แต่แน่นอนครับ นั่นคือคำอธิบาย แต่อีกด้านหนึ่งเขาก็จะบอกว่า เอ้ย มันเป็นเรื่องของการเมืองหรือเปล่า เป็นเรื่องของความมั่นคงหรือเปล่า นะ เพราะถ้าเราไปดูลึกๆในช่วงประมาณสักสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ มันก็จะมีประเด็นเรื่องของคดี โกงนะที่ อ่า สวัสดิการที่ถ้าผมจำไม่ผิดคือรัฐ เอิ่ม มินนิโซตา ในทางฝั่งอเมริกานั่นแหละครับ ที่มันผมว่าเป็นตัวที่จุดพลุในรอบนี้เลยนะครับ เพราะหนึ่งในประเทศที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษเนี่ยคือฝั่งของโซมาเลีย นะฮะ หลังจากที่ฝั่งของอเมริกาจริงๆเขาไปเจอคดีมีการโกงโครงการช่วยเหลือเด็ก แล้วก็อาหารกลางวัน นี่ถือว่าเป็นครั้งใหญ่เลยนะครับ ในรัฐมินนิโซตานะ ซึ่งทั้งผู้ต้องหานะครับ แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ชาวโซมาเลียหรือว่าชาวอเมริกันเชื้อสายโซมาเลียก็เกี่ยวข้อง อันนี้เยอะด้วยนะครับ ฉะนั้นคดีตรงนี้เนี่ย มันก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้าง ในทางฝั่งอเมริกาตลอดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มันก็เลยทำให้ทางฝั่งรัฐบาลของทรัมป์ในยุคนี้นะครับ ก็เลยให้เหตุผลบอกว่าถ้างั้นเนี่ยไอ้ตัวระบบตรวจ คนเข้าเมืองเนี่ย มันต้องตรวจเข้มมากกว่านี้ มันมีช่องโหว่อะไรบางอย่างมากเกินไปหรือเปล่านะครับ มันถึงออกมาเป็นรูปแบบนี้ ถึงมีการโกงเยอะขนาดนี้ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องของตัวรัสเซียกับอิหร่านด้วยนะฮะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนเข้าเมืองอย่างเดียวครับ ตอนนี้มันผูกโยงกันไปหมดเลย มันเป็นเรื่องของปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ นะ อย่างสำหรับของรัสเซียกับอิหร่านที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับ คือการถูกระงับวีซ่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของสวัสดิการ ที่จะไปพึ่งพาสวัสดิการของสหรัฐอเมริกา แต่มันเกี่ยวข้องกับสงครามยูเครน มาตรการคว่ำบาตร ความวิตกกังวลเรื่องของการหลบเลี่ยง มาตรการการผ่านในตัววีซ่านะครับ หรือว่าสัญชาติของประเทศที่สามนะ หรือประเทศที่สาม เราก็จะมาผ่านที่ทางฝั่งอเมริกาอีกทีหนึ่งหรือเปล่า นะ อันนี้ก็ ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับ ที่ทำให้ทางฝั่งอเมริกาบอกว่า งั้นฉันขอทบทวน มาตรการในการตรวจเข้มก่อนที่จะเข้าเมืองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จริงๆมันมีรายงานเหมือนกันว่าคนรัสเซียเยอะมากๆนะครับ มีการใช้เอกสารปลอม นะ แล้วก็ผ่านโครงการที่เป็น Golden Visa ในยุโรปนะ เพื่อเป็นการหลบการคว่ำบาตร แล้วก็ไปที่ทางฝั่งอเมริกาอีกทีหนึ่ง ซึ่งอเมริกาก็บอกว่า เฮ้ย อย่างเงี้ยมันเท่ากับว่าเป็น มันเป็นช่องโหว่สิ แล้วจะทำยังไง ก็คุมเลยแล้วกัน ก็คุมประตูตั้งแต่ตอนต้นทาง คือไอ้ตรง ไอ้ตรงตรวจคนเข้าเมืองอะนะฮะ ก็คุมตั้งแต่ตรงนั้นเลย ก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่เขาสบายใจมากกว่าในมุมของเขานะครับ แต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับรัฐบาลในยุคก่อนหน้านี้ยุคของคุณโจไบเดนเนี่ยจริงๆมันต่างคนละขั้วเลย แทบจะไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยในยุคของคุณไบเดนนะครับก็ตีความคำว่า public charge เนี่ย ถามว่ามีการใช้ไหมใช้แต่จำกัดมากๆ จะนับเฉพาะเงินสดในการช่วยเหลือสมมติมีการแจกเงินนะแล้วรับเงินสดจากรัฐบาลเนี่ยอันนี้ก็อาจจะอาจจะเข้าข่ายนะครับแล้วก็ อาจจะต้องมีการดูแลในสถานพยาบาลระยะยาวคือแบบอยู่โรงพยาบาลแบบยาวๆอ่ะถึงจะนับคือถ้าป่วยบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆบ้างไม่นับ แต่คุณทรัมป์นับหมดยุคนี้ นับหมดนะฮะแล้วของคุณไบเดนเองก็ไม่นับไอ้ตัวไอ้ตัวโครงการบัตรอาหารหรือว่าที่อยู่อาศัยของทางภาครัฐอันนี้จะไม่นับ นะคือถ้า คนที่มาจากประเทศอื่นแล้วมีการพึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้อยู่ยังสามารถเข้าประเทศอเมริกาได้ แต่คุณทรัมป์ที่มีการประกาศมาในรอบนี้เนี่ยคือระงับเลย เพราะกลัวว่าจะไปใช้สวัสดิการของฝั่งของอเมริกานั่นเองนะครับ ทีนี้ฝั่งของรัฐบาลทรัมป์เนี่ยก็เคยพยายามที่จะขยายไอ้ตัว definition หรือความหมายของตัว public charge ตรงนี้ออกมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเก้า ละนะครับแล้วก็ถกเถียงกันถกเถียงกันไปมาโอ้โหจะเอายังไงเรื่องมันก็เงียบไปบางช่วงนะคือบางส่วนเขาก็ถูกศาลเนี่ยมีการขวางเอาไว้เบรกไว้เหมือนกันบอกครับบอกว่าโอ้โหมันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า แล้วก็ถูกยกเลิกไปในยุคของคุณไบเดน ก็ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับแต่ตอนยุคนี้เนี่ยกลับมาอีกรอบหนึ่งละอ่าก็เต็มรูปแบบเนี่ยกว่าเดิมซะอีกนะครับกว่าในยุคสมัยทรัมป์สมัยแรกซะอีกนะครับ แต่คำถามที่สำคัญคือเอาแล้วไทยล่ะ ไทยมันไปเกี่ยวอะไรเราก็ไม่ได้มีสงคราม ใช่ไหมทำไมเราไปติดรายชื่อนะครับก็ทำให้ผมว่าหลายคนตกใจนะครับในค่ำคืนนี้เพราะหลายคนกำลังแพลนว่าจะไปเที่ยวที่อเมริกาหรือไปทำงานที่อเมริกาใดๆก็ตามใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ย ไทยไม่ได้เกี่ยวข้องกับสงคราม แล้วก็ไม่ใช่รัฐล้มเหลวจริงๆมันไม่ควรจะเข้าข่ายซะด้วยซ้ำนะครับ แต่เหตุผลทางฝั่งของอเมริกาเขาบอกว่านี่มันไม่ใช่การลงโทษ มันไม่ใช่การลงโทษแต่มันเป็นการหยุดกระบวนการต่างๆเพื่อเป็นการขอทบทวนน่ะ ขอทบทวนเป็นรายประเทศรายคน นะคือเข้าไปดูขอเบรกคือตอนที่ผ่านมามันอาจจะปล่อยมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นขอถอยมานิดหนึ่งตั้งหลักใหม่นิดหนึ่ง แล้วพูดตรงคือเขาบอกว่าคนไทยนะครับที่จะขอวีซ่าการเป็น immigrant visa เนี่ยนะเป็นวีซ่าผู้อพยพเนี่ยหลัง ยี่สิบเอ็ด มกราคม ก็จะถูกตรวจละเอียดมากๆมากกอไก่เลยกอไก่ล้านตัวนะแบบละเอียดสุดๆเลยนะครับนะก็ อาจจะบางส่วนจะต้องรอแบบที่ไม่มีกำหนดด้วยซ้ำนะครับไม่รู้ว่าจะรอถึงเมื่อไหร่เพราะเขา บอกว่าตอนใช้คำพูดแค่ว่าตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะก็ ถูกระงับหรือว่าถูกชะลอกันไปก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง ทีนี้ถ้าเรามองมันดูในภาพใหญ่ๆในเชิงการวิเคราะห์เนี่ยคือเราจะบอกว่า ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยตอนนี้กำลังเลือกคน ที่เข้าประเทศเขาค่อนข้างจะชัดเจนเลยใช่ไหมครับ มันก็สะท้อนให้เห็นความจริงอยู่เหมือนกันครับว่าตอนนี้ทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยยังไม่ได้ถึงขั้นปิดประเทศ แต่กำลังเลือกคนที่จะเข้ามาประเทศของเขา ใครมีตังค์ใครซื้อไอ้ Golden อะไรผมก็ลืมแล้วเขาเรียกอะไรอะนะที่ต้องจ่ายตังค์เยอะๆอะถึงจะเข้าประเทศอเมริกาได้ มันต้องเป็นคนที่รวยประมาณหนึ่งนะฉะนั้น โลก ในยุคหลังๆเนี่ยจะเห็นว่าทางฝั่งอเมริกาเขาก็เจอปัญหาเยอะเนาะนะทั้ง เรื่องของตัวหนี้ค่อนข้างจะเยอะ นะครับแล้วก็ ฝั่งของตัวภาคแรงงานเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะ ยังอยู่ในจุดที่ยังโอเคอยู่แต่มันก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เนี่ยฝั่งของรัฐบาลชุดนี้ก็มีการไล่นะครับให้ ผู้อพยพหรือว่าคนต่างชาติเนี่ยก็กลับประเทศไปเยอะเหมือนกันเนาะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีปัญหาที่พัวพันกันตามมานะครับ แต่คำถามที่เขาตั้งเป็นโจทย์ใหญ่มากตอนนี้ก็คือว่า ใครมีสิทธิ์ที่มาใช้สวัสดิการของเขาใครที่มาใช้ทรัพยากรของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับในขณะที่ตอนนี้มันมีอยู่อย่างจำกัดเขาควรจะต้องมีเอาไว้สำหรับคนอเมริกันสินะฮะอันนั้นคือโดยหลักแต่ก็อาจจะอาจจะไม่ได้พูดถึงว่าอ้าวแต่ว่าถ้า คนอเมริกันในบางอาชีพเขาก็เขาก็ไม่อยากทำแล้วไงนะเขาก็อยากจะให้คนประเทศอื่นมาทำแทนหรือเปล่านะครับนะก็เป็นเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องติดตามกันฉะนั้นโดยสรุป คือการระงับวีซ่าเจ็ดสิบห้าประเทศเนี่ยจนถึงวันที่ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมกราคมเป็นต้นไปยังไม่มีกำหนดเนี่ย ตอนนี้คือเขาขอทบทวนก่อน เรื่องของกระบวนการในการตรวจคนเข้าเมืองนะฮะแล้วก็มันเป็นการส่งสัญญาณนะครับบอกว่าทางฝั่งอเมริกาเนี่ยหันมาเน้นเรื่องของความมั่นคง ทางเศรษฐกิจของตัวเองนะครับ และสวัสดิการของรัฐเองก็จะไม่ใช่สิ่งที่ใครจะเข้าถึงได้ โดยง่าย นะแล้วก็โลกกำลังเข้าสู่ในยุคที่ การเคลื่อนย้ายคนเนี่ยมันคงจะยากมากขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นก็คงต้องรอดูว่าแล้วประเทศอื่นๆเนี่ยจะ มีมาตรการอะไรออกมาตอบโต้หรือเปล่าอย่างเวลาไป ฝั่งของประเทศจีนใช่ไหมครับเขาก็คุมเข้มนะแต่มันก็ไม่ได้ตรวจอะไรขนาดนี้มันอาจจะใช้เวลาในการตรวจพอสมควรนะคุมเข้มพอสมควรแต่ ไม่ใช่เบรกขนาดนี้เลยนะครับนะเราไปจีนก็ยังไปง่ายอยู่ใช่ไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นอเมริกาตอนนี้จะเข้ายากหนักกว่าจีนแล้วนะครับ เออหลังๆก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันนะครับ โอเคสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ยังอยู่กันนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ท่านฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับคนไหนที่ชื่นชอบและคิดว่าเป็นประโยชน์นะฝากกดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะและกดหมายเลขแปดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอดูคอมเมนต์หน่อย คุณโอบีบอกดูรายได้อะไรพวกนี้หรือเปล่าครับ ใช่ครับดูรายได้ดูสถานะการเงินนะครับ อืม เขมรมีไหมเมื่อกี้ไม่เห็นรายชื่อเขมรนะครับแต่มันมีเจ็ดสิบห้าประเทศเดี๋ยวต้อง ต้องเข้าไปเช็คก่อนนะฮะ คุณโซล่าบอกวีซ่านักเรียนมีผลไหมถ้าตามข่าวนี้เขาเอาเฉพาะ immigrant visa นะครับถ้าอันนี้ตามข่าวนะ ถ้าวีซ่านักเรียนผมยังไม่เห็นนะครับ คุณ พี ที ซี วี ประเทศที่คนหนีเข้าอเมริกาเยอะ โอเค เนี่ยคุณไอเทมพูดถูกนะ ตอนนี้ กลายเป็นว่ายกเลิกกติกาสากลห้ามคนเข้าบ้านนะฮะ ตุนเสบียงนะ ก็ชัดแล้วนะครับว่าตอนนี้กำลังเตรียมทำสงคราม อ่ะ อันนี้ก็ ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับ อืม โอ้โห คอมเมนต์เยอะมากครับ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆทุกคน คุณคารันบอกเราเล็กเกินกว่าที่ไปตอบโต้อะไรได้มากนักนะครับ ก็คงทำอะไรไม่ได้นะฮะ อืม โอเค วีซ่าลอตโต้สองศูนย์สองห้า เพิ่งไปวันนี้จะมีผลไหมคะ อืม ไม่ได้พูดถึงครับ เขาพูดถึงแค่ Immigrant Visa ครับ ที่เห็นในข่าวนะ อันนี้ที่เห็นใน ที่เป็น Official ออกมานะครับ แต่วีซ่าประเภทอื่นๆไม่ได้ ไม่เห็นพูดถึงอะไรครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามันมีความคืบหน้าเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมแล้วกันเนาะนะครับ คุณโพลิสบอกเวียดนามไม่โดนเหรอครับ ไม่เห็นชื่อครับ ยังไม่เห็นนะ นะครับ คุณ ไอ ดี เค บอกว่าตกลงภาษีทรัมป์ผิดไหมนะครับ เขาเลื่อนครับ ยังไม่ตัดสินคืนนี้ นะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นะ ยังไงเดี๋ยวทันทีที่มันมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมแล้วกันเนาะนะครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะครับ กดหมายเลขแปดเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วคนไหนนะครับที่ ขายของหน่อยนะฮะ นี่วันนี้สอง สองไลฟ์นะครับ หนังสือ Crisis Teller นะครับ อาจารย์ทวีสุขธรรมศักดิ์ก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับ ทั้ง Shopee แล้วก็ช่องทางของเว็บของถนนลงทุนนะครับนะก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เรียนรู้วิธีของอาจารย์ทวีสุขธรรมศักดิ์ แล้วก็ เราก็เรียนรู้นะครับว่าอาจารย์ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้ยังไงนะนะฮะแล้วสุดท้ายกลับขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็หนังสือหุ้นไทยคนไหนที่ชอบในการเทรด คืออย่างไม่ใช่เฉพาะหุ้นไทยอย่างเดียวนะครับ ผมว่ามันเอาไปใช้ได้ในสินทรัพย์อื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน ตลาดต่างประเทศก็ใช้ท่านี้ได้เหมือนกันนะครับนะ พี่เบียร์วนนท์วรรณป้านะครับ ก็เล่านะทั้ง mindset ในการลงทุนในการเทรดนะแล้วก็มุมมองการลงทุนนะครับ ว่าจะลงทุนยังไงดีนะแล้วก็ท่าไม้ตายต่างๆ อยู่ในนี้หมด mindset อยู่ในนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ซื้อได้เช่นเดียวกันครับ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับผ่านช่องทางทั้งเว็บไซต์นะเดี๋ยวแปะเอาไว้ให้ในแคปชั่นนะก็รวมไปถึงช่องทางของ Shopee ก็ search นะครับ แล้วก็สามารถซื้อได้นะครับ ไปเติมความรู้กันเนาะในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความผันผวนแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกสองเล่ม The Dark Side ตลาดหุ้นไทย แล้วก็ The Traders นะครับ สองเล่มนี้ร่วมกับทาง ซี เอ็ด ตัวค่าลิขสิทธิ์นะครับ ก็ เอาไปบริจาคให้กับองค์กรการกุศลนะครับ ซึ่งบริจาคไปแล้วนะครับ ให้กับหาดใหญ่นะครับ แต่ยังคงสามารถที่จะหาซื้อได้เพิ่มเติมเนาะ โอเค เอาละครับ วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆทุกคน ครั้งหน้าเป็นเรื่องไหนนะ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ นี่คือ Off the Record with อิก บรรพต วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับ
ตอนที่ผมเข้าตลาดมาครั้งแรกด้วยระยะเวลาสั้นๆไม่ถึงหนึ่งปีผมไม่รอด แล้วกำแพงนั้นพอมันเจอปุ๊บมันรู้สึกว่ามันถล่ม ความมั่นใจตัวเองที่มันเคยมีเยอะๆมันถล่มไป เกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่าตลาดหุ้นไทย ถ้าสำหรับมือใหม่เราต้องเข้าใจก่อนว่ากฎของเกมนี้มันมีอะไรบ้าง มันไม่ใช่แค่ว่าซื้อแล้วก็ขายนั่นคือแค่หนึ่งกระบวนการในการตัดสินใจ เมื่อเราเข้าใจเราก็จะเลือกเล่นเกมที่เราถนัด ไม่ใช่เล่นทุกเกม
หนังสือหุ้นไทย เป็นหนังสือเล่มแรกของพี่เบียร์วนนท์วรรณป้านที่เริ่มต้นจากชีวิตติดลบ สู่สุดยอดเทรดเดอร์ชั้นแนวหน้าของเมืองไทย
ไอ้ประเด็นได้ทุกรูปแบบอีกประเด็นหนึ่งแต่ผมเสียหายมาทุกรูปแบบ ผมอยากให้เพื่อนเรียนรู้ในมุมมองของความผิดพลาดที่ผมเจอที่ผมเล่าให้ฟังที่ผมอธิบายลงไป สิ่งที่ผมชนะ ไม่ได้เป็นสิ่งที่มันซับซ้อน ไม่ได้เป็นสิ่งที่รู้สึกยากเกินไปที่เราจะทำไม่ได้ สิ่งทุกอย่างที่บันทึกลงมาในนี้คือความรู้ทุกอย่างที่ผมมีจริงๆ มันอยู่ในเล่มนี้หมดแล้ว
สั่งซื้อหนังสือหุ้นไทยได้แล้วตั้งแต่วันนี้ตามลิงก์ที่อยู่ในแคปชั่นคำบรรยายใต้คลิปทาง Facebook และ YouTube ของช่องถามอีก หนังสือที่ถ่ายทอดประสบการณ์จริงเพื่อให้เพื่อนๆนั้นอยู่รอดและชนะในตลาดหุ้นไทย
ผมคิดว่าเหมาะกับทุกคนที่กำลังจะเทรดหรือลงทุนในหุ้นไทย อย่างน้อยประสบการณ์ที่ผมเจอในหุ้นไทย มันจะช่วยทำให้บาดเจ็บน้อยลง เมื่อวันหนึ่งเราเริ่มมีความรู้ มันจะเปลี่ยนเป็นชนะตลาด คุณอาจจะชนะตลาดด้วยกระดาษแผ่นเดียวในหนึ่งบทก็ได้